สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่มัลลิกานาบัวนะคะทุกคน วันนี้วันหยุดเราก็ต้องหาอะไรที่มันอร่อยๆรับประทานกันนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะคะทุกคนอ่ะสวัสดีค่ะยังลูก โอ้มารยาทดีจัง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะทุกคน อันนี้จุดเช็คอินแรกเลยนะคะสำหรับถ่ายรูปภาพสวยๆค่ะทุกคน แล้วก็ต่อไปก็เป็นสะพานนะคะนู่นไกลๆอะค่ะเราก็สามารถเดินไปถ่ายรูปได้นะคะ แต่วันนี้แดดร้อนนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงเนาะว่าหลังจากรับประทานเสร็จแล้วเราจะเดินกันไปไหมนะคะ เนื่องจากว่าแดดร้อนนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ชมบรรยากาศกันไปก่อนเนาะในสระเขาก็จะมีดอกบัวเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนกำลังออกดอกสวยงามมากเลยค่ะนู้นเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะ ถึงแล้วนะคะมัลลิกานาบัวนะคะ เดี๋ยวถ้ารับประทานเสร็จมีโอกาสได้ถ่ายจะไปนะคะ ค่ะและทางนู้นก็เป็นมีที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ ค่ะและที่เห็นไกลๆนู้นนะคะ ก็จะเป็นบอนสีค่ะทุกคน แล้วก็ดอกบัวงดงามมากๆเลยค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ ม่วงเข้มแล้วก็ม่วงอ่อนๆนะคะ งดงามจริงๆค่ะทุกคน ตอนนี้สั่งอาหารไปแล้วนะ เดี๋ยวรออาหารมาก่อนค่อยดูหน้าตาอาหารนะคะ ให้ดูบรรยากาศข้างหลัง เป็นไงคะ
Wow.
สวยงามไหมคะทุกคน ค่ะระหว่างรอนะคะ สั่งอาหารป้าวิก็ไปเดินอัด ติ๊กต็อก รอแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศนะคะร้อนนะคะ แต่ว่าเราอยู่ในกระกระท่อมนะคะ เป็นกระท่อมสำหรับนั่งรับประทานอาหารนะคะ ก็ไม่ร้อนมากนะคะ วันนี้โชคดีที่ว่าลมพัดตลอดนะคะ แล้วก็เขาก็มีพัดลมไว้เปิดให้บริการสำหรับใครที่อยากจะนั่งทานในเป็นกระท่อมอย่างเรานะคะ ก็โชคดีที่ไม่ร้อนนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นน้ำพุนะคะ เป็นโอ่งน้ำพุนะคะ ทุกคน แล้วก็มีเป็นเรือนมัลลิกานะคะ ให้เราเดินไปนั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็มีกระท่อมที่ไว้สำหรับรับประทานอาหารหลายกระท่อมอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคน โดยรอบก็จะมีกังหันลมด้วยค่ะ แล้วก็เป็นจุดเช็คอินนะคะ มัลลิกานาบัวนะคะ ใครอยากเก็บภาพถ่ายสวยๆนะคะ ก็สามารถไปถ่ายได้นะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศ สวยงามมากนะคะ อาหารมาแล้วค่ะ ส้มตำมาม่าปูไทยค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ แล้วก็มีเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะโหหน้าตาน่ารับประทานจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็ข้าวผัดกุ้งจานใหญ่ๆเลยค่ะโหกุ้งเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็นักเก็ตไก่นะคะสำหรับน้องมิวค่ะ แล้วก็ต้มยำปลากดคังหนึ่งหม้อใหญ่ๆค่ะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายยักษ์ค่ะ ของโปรดน้องมิวนะคะ แล้วอันนี้อีกอย่างส้มตำปูปลาร้าค่ะทุกคนแหมตะกร้าเขาน่ารักเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นยำคอหมูย่างค่ะ แล้วก็กาแฟของทั้งปวิแล้วก็คุณตานะคะ ไปค่ะทุกคนเริ่มทานกันได้เลยเนาะค่ะ หิวมากแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ ตักมาแล้วค่ะ อืม อืม ตำมาม่า ตักเลยลูกอยากกินก็ตักเลย เผ็ดนะ น้องมิวกินได้ใช่ไหม ลองชิมดูก่อนก็ได้ตำมาม่า อร่อยอ่ะ เผ็ดกำลังพอดี ข้าวผัดกุ้ง อืม ต้มยำปลา ต้มยำปลากดคัง ขอมะเขือเทศหน่อย มะเขือเทศ ปีกไก่ทอดน้ำปลา กรอบมาก กำลังฟินกับไก่ทอด มัลลิกา ร้านมัลลิกานาบัว อยู่อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตรค่ะ มัลลิกาคือชื่อเจ้าของร้านค่ะ ชื่อลูกสาวเจ้าของร้านค่ะ เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายยักษ์ ภาชนะใส่น้ำ น้ำ น้ำ เป๊ปซี่
ไม่มีเราไม่กลัว
ก็มันไม่ได้สั่ง ไม่กินก็ไม่กินกว่าจะกินก็กิน
มีอีกไหม
มัลลิกานาบัวนะคะ จะได้คุยกับเขารู้เรื่องนะคะ มาทานแล้วนะคะ วันนี้อาหารอร่อยค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย